จะพาไปดูบรรยากาศของชาวบ้านที่จังหวัดชัยภูมิที่นั่นเขาร่วมกันสืบสารงานประเพณีบุญข้าวสากเดือนสิบกันจ้า โอ้รับบุญ
อิ่มบุญเลย
อ่ะใช่ไหม
ค่ะ
ฟีลลิ่งมันต้องแบบนี้แล้วนี่แต่ละคนแต่ละคน
วู้ ค่ะ
บางคนยอมรับว่ามีอายุจริงแต่บางคนยังไม่ทันจะมีอายุแบบนั้นแหมก็ทำท่าเสมือนเลยเชียว
ทำท่าทำทางแต่งตัวมาแหละ
สร้างให้เป็นเอกลักษณ์ครับเพราะว่าเขามีเหมือนเป็นงานประเพณีแล้วก็มีการเดินขบวนกันไงประเพณีเอกลักษณ์พื้นถิ่นขนาดแท้ของชาวบ้านบ้านเซี่ยวน้อยตำบลบ้านเล่าอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิมาร่วมกันสืบสานประเพณีบุญเดือนสิบหรือที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าบุญข้าวสากที่วัดสมศรีบ้านเซี่ยวน้อยและงานนี้ยังมีควันหลงของงานประเพณีผีสุ่มด้วยนะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
เรียกว่าทั้งสองงานมาเจอกันมันก็เลยต้องมีการแต่งตัวที่เป็นเอกลักษณ์
นะคะ
อุ๊ยชุดน้องน่ารักจังเลยอ่ะ
หน่อย
เป็นผีสุ่มกระโปรงเป็นสุ่มน่ารักมาก
<laughs> ส่วนด้านหลังนิยมทูตน้อย
อ่า
อ่านี่คุณผู้ชมครับประเพณีนี้เนี่ยคนอีสานเขานิยมทำกันในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบของเดือนตุลาคมทุกปีก็เป็นการห่อข้าวส่งให้ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วแล้วก็ให้กับสัมภเวสีเพราะเชื่อว่าผีบรรพบุรุษเนี่ยจะหิวและกำลังรอส่วนบุญจากงานนี้อยู่นั่นเอง
อืม
โดยชาวบ้านนะฮะจะจัดพาข้าวหรือสำรับอาหารไปทำบุญที่วัดฮะไปพร้อมกับปัจจัยไทยทานถวายกับพระท่านนะครับโดยพระสงฆ์เนี่ยจะทำพิธีสวดมนต์ให้พรและกรวดน้ำส่งให้กับญาติพี่น้องของคนที่เขามาทำบุญนั่นเองฮะแล้วก็ส่งบุญให้กับญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว
อืม
รวมไปถึงเปรตทั้งหลายที่กำลังรอส่วนบุญอันนี้นี่
แล้วแล้วคุณได้ไหม
อ้าวผมก็จะชื่นใจทุกครั้งที่มีใครกรวดน้ำให้ผมเอ๊ะเราไปต่อครับผมยังไม่ตายนะครับ
อ่า
ใจเย็นๆครับอ่ะหลังจากเสร็จพิธีแล้วชาวบ้านก็จะนำข้าวสากไปเหน็บเอาไว้ที่รั้ววัดจากนั้นก็ไปโปรยตามหัวไร่ปลายนาเพื่อให้เจ้าที่เจ้าทางเขาได้รับรู้ถึงบุญกุศลในครั้งนี้ก็เชื่อว่าทำบุญแล้วชีวิตจะรุ่งเรืองขึ้นนั่นเอง
อ่า ค่ะ
อ่าทำบุญทำตามประเพณีทำตามความ